โฟร์ทรี นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พันทองนะครับจาก A4S ครับ วันนี้เราอยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษอำเภอ
กันทะ
กันทรลักษ์นะครับเรามาเยี่ยมนะครับสวนไร่ทับทิมทอง
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาเจอเจ้าของสวนเลยครับ แล้วก็วันนี้เราจะพูดคุยในส่วนของเกษตรอินทรีย์ แล้วก็นวัตกรรม 4T กับ Bio 4T ของเรานะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทับทิมศรีคูณค่ะเป็นเจ้าของไร่ทับทิมทองค่ะ
นะครับไร่ทับทิมสวนทุเรียนแห่งนี้กี่ไร่ครับผม
ที่ได้ผลผลิตแล้วก็คือ22ต้น
22 ต้นนะแล้วต้นทุเรียนที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22ปีแล้วค่ะ
อายุ 22 ปีครับ ด้านหลังเห็นของเราเนี่ยที่เห็นสวยๆออกดอกเยอะแยะมากมาย เป็นเพราะว่าเป็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับ พูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้นวัตกรรม 4T กับ Bio 4T ของเราเนี่ยนะครับปัญหาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างครับ
ต้นเขาโทรมต้นเขาจะตายแล้ว
ลักษณะโทรมจะตายเป็นไงเล่าให้เราฟังนิดนึง
ก็คือใบเขาจะเหลืองแล้วก็เขาจะสลัดใบทิ้ง
ครับ
ก็คือแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้ตัวโฟที ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเขาสลัดทิ้ง
อ๋อแทนที่เราจะได้ผลผลิตกลับไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ก็ทราบข่าวมาว่าใช้เป็นปีแล้วใช้มาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วค่ะค่ะ
1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์จากการใช้ 4T ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากแต่ก่อนจากที่ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเราไม่ได้ถึงตัน ค่ะ
22 ต้นเนี่ยนะได้ไม่เคยถึงตัน
ไม่ถึงตัน แต่พอเรามาใช้ตัว 4T ก็คือ
ครับ
เรา speed ขึ้นมา4 ตันเลยค่ะ
โอ้โห4 เท่าตัวเลยนะ
ใช่ใช่ต้องขอบคุณ 4T ขอบคุณบริษัท A4S ด้วยค่ะประทับใจจริงๆ
ทำให้เราได้ผลลัพธ์ถึง 4-5 เท่าเลยนะจากการใช้
ใช่ใช่ ใช่
4T อันนี้เป็นคำบอกเล่าของเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ทับทิมไร่ทับทิมทองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสนใจติดต่อในเรื่องของทุเรียนปลอดสารพิษได้เลยที่นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับการันตีโดยเกษตรกรปลอดสารพิษด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เราก็จะแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแบบถูกวิธีประหยัดลดต้นทุนปลอดภัยวันนี้ขอบคุณพี่ทับทิมมากสำหรับไร่ทับทิมทองในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ